วันนี้นานมากเลยวะ ขาที่ไหวเลยเว้ย
ไอ้แย้ม
เฮ้ย ยังสูสามคนคือมาซาแท้กูถ่าตะโกนเลยนี่
โอ้ยใจเย็นๆพวกข่อยรอคนนอนหลับเบิดก่อนเขาสิได้บ่สงสัยเฮาจังไดล่ะ
เฮ้ย สูสามคนแน่ใจแต่ว่ามีผู้ใดตามมาเนี่ย
เฮ้ย ลอง100%เลยแต่จุ้ย
ไป
แย้ม
ไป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 
ไปไปยางเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยผู้ใดวะ
ข่อยบ่ได้ตามมาเด้อเพราะว่าข่อยมาส่วนอยู่นี่โดนแล้ว
เขาแย้ม คิดสิรวยผู้เดียวสติสิบ่ให้ผู้อื่นนั่นมีน้ำแน่ตี หากินใส่มึง
เฮ้ย แต่สูสามคนบอกแล้วปะ สูสิบ่บอกผู้ใดว่าแม่นติฮะ
เอาละเอาละจะพากันเถียงกันหลายนี่มาพระเฝ้าไปนั่นน่ะคอยจะเห็นกูสมบัติเต็มที่แล้ว
โอ้ยคือที่อยากได้สมบัติจนตัวสั้นเนาะ
ว่าให้ตายตั้งแต่ผู้อื่นล่ะว่าเจ้าของก็คือกันนั่นล่ะ เพราะว่าตัน ปากปาตาขยิบ
เฮ้ยกูไม่ได้ขี้งอกคือมึงไว้
ผู้ใดงอกกันแท้เนาะ
มึงนั่นแหละ
มึงนั่นแหละเป็นผู้งอก
หยุดหยุด สูสิแทงไปให้ยังเอาเนี่ย
กูสั่ง
ตกลงว่าสูสิไปป่ะเนี่ย
ไป
ไปครับ เอา แล้วนั่นผู้ใดนั่นน่ะ
โอ้อีนางแอนนาหลานไข่นี่ล่ะรับรองไว้ใจได้นะเท่าแย้ม
สวัสดีจ้า
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
จ้าบัดดีลูกหลาน
พร้อมแล้วพร้อมแล้วป่ะเนี่ย
พร้อมแล้ว
ไปไปไปพร้อมแล้วไปไปมา
ไปไป ไปไม่งั้นบัวย่างแล้วเนี่ยกับลูกขนาด
เสือซ่า
ห้ามตกใส่กันเด้อ แนวบ่เห็นหูมันน่ะ
เฮ้ย ลักมีหยังลูกพี่ พวกนั่นน่ะมันแบกบักจกแบกเสียงไปหยังกันวะเฮ้ยมันจะไปพูดหยังย่ำขึ้นจังสี่เฮ้ย
บ่รู้ว่าลูกพี่ แต่ว่ามันมีท่าทางน่าสงสัยจังสันเขาต้องไปตามมันไปเบิ่งเว้ย
โอ้ยมันแง่อยู่แล้วเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องของชาวบ้านคืองานของหมู่เฮา เพราะว่าการสอดรู้สอดเห็นเป็นนิสัยส่วนตัวของกู
แมนแมนเพราะว่าลูกพี่เฮา มักเสือก
มันก็เป็นเสือก อยากดูอยากเห็น ไป เอานะเร็ว
มาเร็วมาเร็วเร็ว
ไปไปเดี๋ยวนี้
มายัง
เจ๊แตน
มามามาจานแก้จะเป็นมืดให้เนาะจะว่างเหยียบงูเหยียบหยังเด้อพ่อเฮ้ยเจ้าแห้งเข่าแล้ว
ไปมาหมดทุกคนไป
เหมือนแล้ว
เอาเนี่ยฮอตแล้วฮอตแล้วตรงนี้ละตรงนี้ละฮอตแล้ว
ฮะ
ฮอตแล้วฮอตแล้วตรงนี้ละ
เมียนเมียน
ฮอตแล้ว
ฮอตแล้ว
อ้าว กูเลี้ยวหาสมบัติบ่เห็นยังจักชิ้นจักอย่างบ่
โอ้ยเฒ่าจ้อย
ฮะ
สมบัติมันก็จะไม่ดินมันตัว พูดจะได้เขาขุดเอาเองตัว
สมบัติอยู่ในดิน
เออ
โอ้ก็สำพ่อเพิ่นมาทรัพย์ในดินสินในน้ำเนาะ
เออ
มองนี้แท้แม่นบ่
มองนี่แน่นอน
เบิ่งเบิ่ง พอสิเลือกเอามองนี้เด้อนี่เด้อขอยจองมองนี้
โอ้
ขอยสิขุดมองนี้
เออขุดมองหัน
หมี มาซอยแม่ขุดทางพี่ลูกมามามา
เดี๋ยวมันมืดไรค่อยไปยุ่งแม่
เอามองไหนพ่อ
ถ้ามันจองมองหันพ่อต้องจองมองนี้
ไปก็เอามองนี้เด้อ
เมียนจะคนก่อนนะเจ้าคนก่อนเดี๋ยวเจ้าเมื่อยแล้วข่อยสิคน
ก่อนพิจารณาดีๆเอามาดี
เอาตรงนี้เอาตรงนี้ลูกเอาตรงนี้
คุณเลยติแม่
ขุดเลยเมียนขุดเลย
เออมันไฟดวงดีก็ต้องเจอของแหละนะ
ขุดกันพอ
เริ่ม
เอาลองเบิ่งลองเบิ่งเอามึงหัน
เอาเลยพ่อหนึ่งเอาเลย โชคดีเป็นน้องเฮานะใครโตสิถือหัวข่อยเด้
บัก ขุดลูกขุด
โดนไหม
ขุดเมียนขุดขุด
ขอโทษครับ
ไม่ ข้ามาฟังนี่เดี๋ยวนี้
มาอยู่นั่นแม่ป้าก็ได้ล่ะ
เอาเขาสิขุดใส่กันแล้วก็สิเป็นหยังเดี๋ยวนี้เท่าโจย ก็เป็นคือมายากกระโดดกระเดียแท้
อันนี้มันลูกของกูไว้มึงอย่ายุ่ง
เท่าสิตายยากมาทัน
เออ
อย่าซ่ากันพอ
นั่งไอ้มึงเอาเนื้อตีนสินเนี่ยนะ
เออ
เอาอย่าซ่ากันอย่าซ่ากัน
เอานี่นะลูกนะ
จ้านี่
เอาเลยพอ
เมื่อยยายเมียน
เอาจัด
จ้าที่พอแล้วแข็งแรงอยู่
โอ้เอามึงนี่พ่อนี่นี่
ขุดไปใส่กับพ่อ ว่าถ้าได้เห็นสมบัตินี่หยังจักชิ้นจักยางจักอันเลย
เห็นบ่พ่อ
ตาโดนโดน
เอาไปตั้งไหนพ่อ
แห้งคนไว้บ่แม่นห้างเชียงย่อน
ไอ้พ่อเป็นลมอยู่เลย
ขุดนั่นกับไง
เมื่อยเลย
บักแย้มอันนี้
แล้วน่ะแม่ฮะ
พวกตัวเราร่วมหัวกัน ตัวไปเจ้ฮะ
โอ้ยถูกไป ที่ตัวไปให้ยังไงเนี่ย
นี่
เลยมาเสียกลับบ้านไปเลยไปไปไป
โอ้ย
คุณเอง
เรื่องไหนขาที่กลับให้มันโง่วะ
แม่นพ่อแม่น
อดสัตว์ อดหลับอดนอนมันตั้งขอนขึ้นแล้ว
แม่น
เรื่องไหนขาที่กลับให้มันโง่
อ้าวขุดต่อไปเอาดู
ต่อไป
เอาเลยพอ
อย่ายอมแพ้จานขุดเลย เสียงหยัง
เสียงหยังพ่อยายแสน
คือดังควักนึกพ่อ
เสียง ไอ้พ่อถือยังยายแสน
มีใจได้อีหยังยายเมียน
หารวยแล้วเว้ย
จาน
รวยรวย
พ่อพ่อสมบัติก้อนหมูที่พ่อได้ก้อนหมู
ได้แสนแสนหยัง หยังนี่
สมบัติ
เอ็น
กระโถนทอง
ป้าบอกกันละ เอามาเบิ่ง
อย่าเบิ่งหลายคนนะ ดวง
ว้าเฮ้ย
อย่าบัวอย่าบัว
โอ้ย
บัวบัว
แม่หยังแม่บัว
กระโถน
ถ้ามันเป็นคือสูบอกอีหลี กุสมบัติเรานั่นมันอาจจะมีจริงเว้ย
แล้วพอสิปล่อยให้พวกมันน่ะขุดเอาไปเหมือดื้อสมบัติ
ถ้ามันมีจริงอีหลี มันต้องเป็นของเฮาเพียงคนเดียว
แล้วเจ้าสิไปหามเขาได้จังไดพอคนตั้งเหมือดบ้านเหมือดเมือง
พ่อนี่นะ วางแผนเอาไว้แล้วลูก
ฮะ
พ่อนี่คิดแผนเอาไว้แล้ว
แผน
เออ เอาจังสิ เข้าใจแล้วครับพ่อผู้ใหญ่
พ่อผู้ใหญ่บ่ทันได้เว้าอยู่
ฮะ
พ่อผู้ใหญ่บ่ทันได้เว้าอยู่มึงสิเข้าใจได้จังได๋เด้
มานี่มานี่มานี่ จังสิ
สมบัติต้องเป็นของเรา เยี่ยมมากเลย
ง่วงเว้ย มาส่วงเลยเว้ย เนี่ย เดี๋ยวเรามาเป๊ะจะก้งให้ตาสลายหน่อยด้วย
ขาบึดเดียว
เร็วๆเร็ว ส่วงว่า เฮ้ย ว้า นายคือผีสั้นวะ
เอ้าเขาแหยม กูอึดหลับอึดนอนเบิดขึ้นมึงเสียให้กูงามคือนางสาวไทยสตรี เฮ้ยมาอีหยังกับเสม็นมึงบ่คืดเนาะ
ว้า เบาๆลูกจะน้อยดูเดี๋ยวคนอื่นเขาจะได้ยินเขาดอก
เออ
เดี๋ยว โกงก่อน
เอ้ย แหยม อัน มันมีอีหลีบ่สมบัติน่ะนะ
โอ้ยเนาะมึงเกิดเบิ่งซอยแหวนเงินทองกูดูเพียเพียเพียเต็มมือเต็มข้ออยู่เพีย มึงรักหัวมาแต่ใส่เสนอ
มันเนียนอีหลีตินี่
เมื่อคืนเขาดวงบดีซื่อ
โอ้ย
แม่ครับ พวกเขาเนี่ยเศร้าไปยุ่งกับสมบัติซุมนั้นซะครับ ผมว่าน่ะมันอาจจะเป็นของที่มีเจ้าของก็ได้เด้ครับแม่
โอ้ย
แม่นหยัง
โอ้ย มันคือโพดคือพ่อแท้ลูกนี่หือ ป้าที่โทษเป็นหยังจังว่าจังสั่นลูก
ก็ว่างสั่นล่ะครับย่านมีเจ้าของ
อันนั้นคันมันมีเจ้าของนั่นเขาบ่เอาไปทิมไว้จังสั่นดอกลูก เฮ้ยอันนั้นเขาเอิ้นว่าสาธารณสมบัติ
โอ้ เนี่ย บัตรกับบัตรค่อยๆนะครับน้ำลายโป่งใส่ตาผมมาแล้ว
กระสร้าง มือแรงนี่เมบ่ยอมเด้อเมสิไปอีก มันคือจังสิบ่อับโชคแล้วมันคือจังสิบ่ซวยคือมือคืนนี่ดอก โอ้ย เจ็บตาสะอ่อนให้
เรา
นอนปันได้
ต่อไปเราบ่มีเส้น จ่ายสดอย่างเดียว
กูมักจังสี่ละ
แล้วซุ่มเส้นไปเอามาจ่ายเด้อ
ลืมแล้วไหม
เซ็ง
ไม่โอ๊ยเกือบหลุด ไม่ เปิดประตูไหมตื่นเร็วเร็ว เร็วเร็วนะ โอ๊ย พ่อ พ่อ พ่อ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  อีพ่อ
ไปกันด้วยพี่น้องกันด้วยช่วยกันช่วยกัน
เกิดที่ยัง เป็นไม่ยัง
มันบ่แม่นไฟไหม้
อ้าวบ่แม่นไฟไหม้มันเป็นหยังวะ
ข่อยปลุกเจ้า อ้าว ไฟต่อปิ๊บปอโคโวไพ่ไว้ คนเมียขอจัน
เกิดที่ยังคุณไอ้แตน
บักแค่ยศถือผีเขา
ไอ้ชยศถึงพี่เขา
บักแค่ยศลูกผู้ใหญ่บ้านนั่นแม่ถือผีเขา
โอ้ยยศถือพี่เขา
โอ้ยข่อยเห็น
เข้าไปดูไหมไปไปไปฟ้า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 
เขาที่ใช้เขาที่ใช้
แต่อยู่เฮียนมันผลแล้วข่อยเห็นข่อยเฝ้าเล่นมาบอกว่าขอจัน เฮ้ยมาไปเบิ้งน้ำกันขันว่าเสียไปเบิ้งน้ำกันเลยแล้วมามาเร็ว